เดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่ม เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มข้างล่างนี้ได้
ตลอดกิจกรรมการประชุมในครั้งนี้นะคะ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน
เรียนท่านนายอำเภอเมืองลำปาง ท่านธนารัตน์สายเทพ ปัจจุบันข่ายวิทยุสื่อสารมีบทบาทสำคัญ ในการติดต่อสื่อสารประเภทหนึ่ง ไปยังพื้นที่ปลอดภัยรวมทั้งประสานงานช่วยเหลือ ไปสู่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยโดยเร็ว ด้วยเหตุนี้ต้องอาศัยการประสานงานแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการสื่อสารภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชน พร้อม จึงได้จัดประชุมฝึก
ท่านอปพลท่านเจ้าหน้าที่กสทช.และผู้ประกอบกิจการเครือข่าย ของการสื่อสารกสทช.รวมทั้งนะครับจะมีมูลนิธิกู้ภัยสมาคมกู้ภัยต่างๆที่รวมในที่นี้อยู่ด้วยนะครับ
ของเราเนี่ยมีคุณค่า ถ้าสร้างแล้วไม่มีใครมาใช้หรือไม่ให้ใครใช้
1 2 3
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ1 2
สช.ภาค 3 ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายปริยาชัยนาแพงนะครับ ผู้อำนวยการส่วนบังคับใช้กฎหมาย และนิติการสำนักงานกสทช.ภาค 3 นะครับ ได้รับหน้าที่ในการบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบสำนักงานซึ่งผมเชื่อว่า ทุกท่าน
ผมชนรงค์ตุลแจ้เป็นประธานชมรมวิทยุหลักกิโลเมตรยักษ์จังหวัดลำปาง ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ ได้รับเกียรติจากสำนักงานกสทช.เขต 31 ให้มาร่วม อบรม ซ้อมแผนบูรณาการ ก็ นะครับทางชมรมวิทยุหลักกิโลเมตรยักษ์จังหวัดลำปางของเราก็ได้เข้าร่วม อบรมซ้อมแผนกับทางสำนักงานกสทช.เขต 31 เป็นประจำครับในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้เข้าร่วมอบรมซ้อมแผนบริการกับทางสำนักงานกสทช.เขต 31 จังหวัดลำปางนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้ ใช้โอกาสในการซ้อมแผนแต่ละครั้งนะครับนำไปใช้ประโยชน์ กับ ทางบ้านนะครับทางชุมชนนะครับแล้วก็ ในช่วง เทศกาลต่างๆนะครับเราก็มีการตั้งสถานีนะครับคอยบริการประชาชนก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากอย่างหนึ่งนะครับที่ทางชมรมของเรานะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงานเขต 31 จังหวัดลำปางไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ผมนายภาณุพงษ์ชัยศรีทิพย์ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต 31 ลำปางนะฮะ การจัดงานครั้งนี้นะฮะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะบูรณาการการติดต่อสื่อสารนะฮะระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนภาคประชาสังคมนะฮะในการ ติดต่อสื่อสารกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัตินะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอุทกภัยน้ำท่วมวาตภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภัยที่ทำให้การสื่อสารขาดการติดต่อนะฮะเราจะต้องมีวิธีการนะฮะจัดการลักษณะไหนเพื่อที่จะให้ นะฮะประชาชนผู้ได้รับประสบภัยเนี่ยนะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารว่าเขาควรที่จะดำเนินการลักษณะไหนนะขณะเกิดภัยนะฮะแล้วก็หลังจากเกิดภัยไปแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเยียวยาหรือทำอะไรลักษณะไหนอย่างไรนะให้ทุกๆคนนะฮะได้รับนะฮะการชดเชยหรือได้รับการช่วยเหลือนะให้สมกับที่เขานะฮะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของ ประชาชนของประเทศไทยที่จะต้องได้รับการดูแลจากหน่วยงานภาครัฐนะในด้านไม่ว่าจะเป็นด้านสวัสดิการหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่นะฮะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานกสทช.นะฮะที่จะต้องมาดำเนินการรักษานี้นะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดครับขอขอบพระคุณครับครับ